อุ้ย เอา มาลองกันดูโอ้ย ปากอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นปากอยู่นะ มาเนตรวงแหวนสะกดจิตปลาครับ ขอให้ได้ขอให้โดนที เรียบร้อยถึง โดนครับเรียบร้อยไม้เดียวครับ ก็ดีนะเจมครับ ไม้ก็ทอดแหประจำครับ นี่ฮะ โอ้เจอเงิน10 บาทด้วย สวัสดีครับสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับมาออกไม้ช่วงเที่ยงกว่าๆครับเนี่ย ไม้นี่ก็บ่แวะครับแวะเปิดคลิปเฉยๆ ไม้แถวบ้านนี่แหละครับแต่ก่อนนี่โอ้ซ้ำนี่ก็ได้ปลาครับทุกต้นจะสิได้อะซุมื้อนี้เจ้าถิ่นมันแรง ตีซุมื้อปลาบ่สวบผมเลยบ่ตีเลย เหยื่อก็เหมือนเดิมนะครับ กบยางก็โดนปล้นไปแล้วครับมอนเตอร์ฮันเตอร์ของนาตานะครับ 89 บาท2ตัวโดนปล้นไปหมด สุพนะก็โดนครับก็จะได้แต่อีเหี่ยวครับกบติดปีก ไอ้กอบพวกหนอนยางปลายางครับที่ผมใส่นะ แต่ก็จะใส่พวกริบรอยพวกปลายางนะครับเพราะว่าปลามันหน่อย อาศัยให้มันกัดดีครับเพราะว่าถ้าเราใส่กบยางปลามัน หน่อยกว่ามันก็จะบ่กัดนะครับ นะครับลองดูไปเข้าไม้ let's go มา ลองไม้นี้ครับปลาน้อยๆ กับริบรอยบูมครับ ใส่เลย PE 1ครับ คัน8-17โอ้ ปัดปลามาเมื่อวาน action ไม่ออก ก็ว่าอยู่ ขนาดบ่ค่อยจิกเบ็ดเนี่ย ยังว่าบ่ติด ส่วนมากจะติดแต่ปลา ฮะปลาแล่นหนีเหยื่อ โอ้ โอ้กัดแล้ว โอ้โหเหลือจะเชื่อ โอ้แบบเรียบร้อยแล้วปลากระเฉดครับ อุ้ยเกือบตาย นี่แหละถ้าปลาจะกัด โอ้ ไม่อยู่มันหน่อยแห้งครับ ทรงโหดหน้าเลย ไม่อยู่ ดู โอ้ว่าจะเคาะท้ายนี่ดู แต่ก็โลกเกิน ไม่มีโอกาสใดอ่ะ อีกอย่างก็กัดยาก กัดยากกัดยาก มันคือหรอกหกโพดไป ไม้ไหม ตัวนี้ปลายางครับตัวเมื่อกี้ ขาดไปแล้ว เขียวอยู่แล้วนะเพราะว่าติดทางแต่ละไม้ ลมฝนสิตกเลยครับ เนี่ยฝากทำเวลาครับฝนสิตก ฝนตกแล้วนะครับเนี่ยดู ตากฝนมา เอาดูดีครับ นาติด แล้วผมตีกับโฟกัสไปเกลือ แต่ว่าน้ำมันแห้งประจำมันก็มาจากไม้นี่แหละครับเนี่ย สมัยก่อนมันก็ได้ดีอยู่ ตอนนี้มันก็เงียบกริบ บ่โดน เฮ้ยตาม ปลากับเหยื่อตัวเท่ากัน ไม่กัด โอ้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  โอ้ ลมเกิน อุ้ย ย้อนครับย้อน โดน เรียบร้อยครับแต้มแรก นี่แก้มแตกอีกแล้ว จะเป็นปลายางครับเก็บ กัดโคตรโหด ใช้ได้ต่อ ปกติ โอ้โห สวยอยู่นะ ขอให้กัด เอากัดอีดี เอากัดอีดีไอ้เหี้ยบางนาเลย โอ้ฟิว ช่องโคตรหน้าเนี่ยปลายางคอเสีย ไม่ค่อยอยู่เบ็ดของนะ อันนี้ไม้หลวงนะจ๊ะ ที่มีรักแดนอยู่ครับ หรือว่าดูเสาไฟก็ได้ อันนี้เขาเลี้ยงควายครับนี่เขาเรียกออมไว้ แต่ว่าผมก็มาตีประจำเขามาตื้อแห่ประจำครับไม้นี่ ก็ไม่เคยมีใครว่านะจ๊ะ เดี๋ยวก็ว่าไม้ คนอื่นอีก เหี้ยเอ้ยผ่าน เฮ้ย ไม้เดียว กำลังจะพูดไม่กัดก่อนเลยครับ ชาเย็นชัดๆ เรียบร้อยครับ ติดปลาปลาไม่ติด ใช่ไหม ไม่น่าจะเหลือครับ นั่นไงกูว่าแล้วติดปลาปลาไม่ติดโอ้โห โอ้ย นี่เลยครับหนอนยาง กัดง่ายแต่ปลาไม่ค่อยติด นี่ครับตัวเบ็ดผมก็ไม่ได้จิกนะนี่ก็ปกติเลย นี่ ถ้าว่ากัดปเต็มว่านี่กัดหอนนี่ หอนนี่ ตัวเบ็ดมันบ่เปิด ผมไม่ได้จิกเบ็ดนะครับนี่ ตลอดเลยปลายางเนี่ยมันกัดดีนะแต่ว่ามันปัดปกติ มานี่น่าโดนนะ แต่ว่ากัดยากเกินไหม ปลาขึ้นมาเมื่อกี้โอ้โหเห็นตัวเลยครับ พุ่ม เฮ้ยมานี่ลอกก็ดีดูนะ น่าสนใจ มาลองกันดูโอ้ย มาลองกันดีโอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยตกใจ หลากสามก็เอานะ วิ่งใหญ่อยู่นะตัวนี้ พอเราเคาะแล้วไม่กัด ตัวใหญ่อยู่นะ มันว่าจะเต็มปากอยู่นะ มันว่าจะเต็มปากอยู่นะ นี่ เรียบร้อยฮะ ฮะนี่นะ <laughs> นี่นะ เรียบร้อย เต็มปากแบบนี้ไม่ต้องส่งนานครับ ก็ดีนะเจม ก็น่าจะมีไอ้อัน ก็น่าจะมีพวกสวะข้างล่างนะเพราะว่าเขาตึกแฮประจำไม้นี่ เดี๋ยวก็ต้องลองดูครับ ไม่ลองก็ไม่รู้ เน็ตวงแหวนสะกดจิตปลาครับ ขอให้ได้ขอให้โดนที เรียบร้อยถึงพื้นแล้ว สวยนะ ข้างล่างนี่เรียบปึ๊ดเลย โดนครับเรียบร้อยไม้เดียวครับ ก็ดีนะเจมครับ ไม้ก็ทอดแหประจำครับ นี่ฮะ ปลาอะไรครับเนี่ย เหมือนปลาตะเพียนเลยครับ ปลาสูตรนี่ว่าจุดดำๆกระสูบ เรียบร้อยไม้เดียว งงนะกระสูบกัดกระดีนี่ กะบ่ได้งงขนาดนั้นแต่ว่า ไม้นี่นะ มีกระสูบ เงียบกริบเลยครับ ไม้เดียวได้ไม้สุดท้ายจริงๆดีนะยังในปลาช่อนอยู่ไม้นี่ ช่อนกับปลาสู ให้ใหม่ดีกว่า เรียบร้อยครับ โอ้เจอเงิน10 บาทด้วย โอ้จอดตรงเป๊ะ เรียบร้อยครับ โอ้โห เรียบร้อยเลย ได้ครับกลับบ้านคลิปนี้ <laughs> เอ้ย